มันมีให้เขาเล่นกีตาร์ให้ฟังไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจฟังไม่ชอบ
ดราม่าจนได้โฟมช็อตฟิลเจมส์จิรายุกลางไลฟ์ทำชาวเน็ตวิจารณ์สนั่นไม่ให้เกียรติสามีกลายเป็นดราม่าขึ้นมาจนได้ค่ะหลังจากที่โฟมเบญจมาศภรรยาสาวคนสวยของพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุที่ทั้งคู่เพิ่งจะแต่งงานกันไปเมื่อไม่นานเท่าไหร่แต่ฝ่ายหญิงนั้นกลับเจอชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำหลังจากที่เธอและหนุ่มเจมส์ออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆและมักจะชอบช็อตฟิลฝ่ายชายอยู่หลายครั้งจนเป็นเหตุให้หลายคนมองว่าเธอนั้นทำตัวไม่น่ารักและไม่ให้เกียรติหนุ่มเจมส์เท่าไหร่นั่นเองอย่างเหตุการณ์ที่หนุ่มเจมส์จิรายุพูดขึ้นมาว่าอยากเล่นกีตาร์ให้กับเธอฟังแต่สาวโฟมรีบปฏิเสธทันทีโดยกล่าวว่าไม่เอาขี้เกียจฟังไม่ชอบทั้งยังบอกให้เจมส์ไปเปิดไลฟ์ช่องตัวเองแทน
มันมีให้เขาเล่นกีตาร์ให้ฟังไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจฟังไม่ชอบไม่เอาไม่ฟัง
นิดเดียวตึ้งเดียว
ก็ไปเปิดไลฟ์ช่องตัวเองไหมอ่ะ
หรือแม้แต่ตอนที่สาวโฟมระบายออกไลฟ์ถึงเรื่องที่หนุ่มเจมส์ไม่มีเวลาให้โดยเธอได้กล่าวว่าถ่ายละครจริงปะเนี่ยเริ่มสงสัยแล้วนะใครเห็นที่ไหนบอกด้วยนะคะใครเห็นที่ไหนบอกด้วยถ้าไม่ใช่ในกองถ่ายโดนขย้ำแน่เห็นคนอื่นก็ยังพอมีเวลานี่ไม่เห็นมีเวลาบ้างเลยทุกคนไม่ต้องถามถึงเรื่องฮันนีมูนนะคะมันช้ำใจไม่ไปก็ได้ฮันนีมูนนะ
ไปถ่ายละครจริงปะเนี่ย
อุ้ย
เริ่มน่าสงสัยแล้วนะ
อุ้ย
เห็นคนอื่นก็ยังมีพอมีเวลาไม่เห็นมีเวลาบ้างเลยไม่ทุกคนไม่ต้องถามเรื่องฮันนีมูนนะคะมันช้ำใจ ไม่ไปก็ได้ฮันนีมูนอะ
ซึ่งหลังจากที่ไลฟ์นี้จบลงไปชาวเน็ตหลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงฝ่ายหญิงในทันทีโดยบางรายได้แสดงความคิดเห็นว่าตอนแรกก็ดูน่ารักดูไปแล้วยิ้มตามหลังๆเยอะไปให้เกียรติกันละกันเป็นพื้นฐานของชีวิตคู่ค่ะให้เกียรติพระเอกของเราหน่อยได้ไหมสงสารเจมส์จิจังคลิปนี้เจมส์หน้าเจือนเลยต่อให้เราจะเป็นคนหวานไม่เป็นแค่ไหนพูดจาเพราะๆไม่เป็นแค่ไหนแต่มารยาทต่อหน้าสังคมต้องมีค่ะเพราะเขาคือคนของสังคมด้วยนะและอีกมากมายทีเดียวแต่ท่ามกลางกระแสเชิงลบที่วิพากษ์วิจารณ์ไปยังฝ่ายหญิงก็ยังมีชาวเน็ตอีกฝั่งออกมาปกป้องและโต้แย้งเช่นเดียวกันค่ะโดยบางรายได้กล่าวว่าอย่าทัวร์ลงเลยค่ะเขาแค่หยอกล้อกันเท่านั้นถ้าคนดูโฟมทุกวันจริงๆเขาน่ารักนะคะโฟมก็มนุษย์เมียไหมคนธรรมดาขนาดพวกแกยังด่าผัวทุกวันไปยุ่งอะไรกับเขาเจมส์เขารักของเขาและเขาก็รักเพราะเป็นแบบนี้เจมส์ไม่ติดชาวเน็ตติดอะไรถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดูก็ได้ เรียกได้ว่าตอนนี้เสียงแตกเป็น2ฝ่ายเลยล่ะค่ะแต่หากย้อนกลับไปดูไลฟ์อื่นๆของสาวโฟมก็มักจะเห็นเธอนั้นช็อตฟิลหนุ่มเจมส์แบบขำๆแบบนี้บ่อยๆซึ่งก็เรียกเสียงฮาและสีสันให้กับหลายคนที่เข้ามาเอ็นดูความน่ารักของคู่นี้อยู่ไม่น้อยและแซวว่าหนุ่มเจมส์น่าจะเข้าสมาคมกลัวเมียไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งสาวโฟมเองก็ได้ออกมาพูดผ่านไลฟ์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะว่าเธอนั้นก็ไม่ได้เป็นคนดุไปซะทีเดียวแต่ก็มีมุมหวานๆอยู่บ้างเพียงแต่ว่าเธอเป็นคนพูดแบบนี้อยู่แล้วจึงดูเหมือนว่าเป็นคนดุนั่นเอง
จริงๆแม่ก็หวานนะ
แม่แบบ
ทุกคนจะบอกว่าแม่ดุอ่ะ
แต่ว่าแม่ไม่ได้ดุใช่ไหม
ไม่แม่ไม่ได้ดุ
อืม
แม่คือเป็นคนแบบพูดจาอย่างเงี้ย
ไม่ว่าดราม่านี้จะจบลงอย่างไร แต่หลายคนก็มองว่าชาวเน็ตเป็นเพียงคนนอกเท่านั้น ไม่ควรไปยุ่งเรื่องความสัมพันธ์ของใคร เพราะทั้งคู่นั้นก็คบหากันมานานถึง 10 ปี ซึ่งทั้งคู่ต่างก็รู้จักกันและกันดีอยู่แล้วนั่นเองค่ะ